สี่ เทคนิคการวางแผนบัญชีและภาษีสำหรับธุรกิจคลินิก เพื่อลดภาระภาษีที่ต้องจ่ายได้อย่างถูกต้องและตามกฎหมาย หนึ่ง การทำบัญชีควรทำอย่างถูกต้องตามมาตรฐานบัญชี เพื่อให้สามารถติดตามรายได้ ค่าใช้จ่ายได้อย่างแม่นยำ รวมถึงการแยกประเภทของค่าใช้จ่ายที่สามารถหักลดภาษีได้ สอง การหักค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคลินิก สามารถหักค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจจากรายได้ เพื่อคำนวณกำไรสุทธิในการยื่นภาษีเงินได้ เช่น ค่าวัสดุทางการแพทย์ ค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมพนักงาน ค่าจ้างพนักงาน สาม การวางแผนภาษีเงินได้ คลินิกที่ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัดต้องวางแผนภาษีเงินได้นิติบุคคล การบันทึกค่าใช้จ่ายและการหักค่าใช้จ่ายอย่างถูกต้องจะช่วยลดภาษีที่ต้องจ่ายได้ สี่ การศึกษาและทำความเข้าใจภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจจะช่วยลดปัญหาการยื่นภาษีที่ผิดพลาดและก่อให้เกิดค่าปรับ หากมีความเข้าใจภาษีที่เกี่ยวข้องจะช่วยให้หมดปัญหาเรื่องค่าปรับ และแน่นอนหากมีบัญชีที่เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาจะสามารถช่วยลดภาษีได้มากกว่านี้อีกแน่นอนค่ะ คิดถึงบัญชีภาษีคิดถึง WayAccount